เรื่องความสุขที่ไร้ประโยชน์ ให้เสียงภาษาไทยโดยไก่น้อย ป้อยเก่ง ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีผัวเมียคู่หนึ่งชื่อว่าไอ้โอกับไก่น้อย อยู่กินกันมาหลายปี แม้จะมีทะเลาะกันบ้างตามประสา แต่โดยรวมก็เป็นคู่ที่ใครๆก็พูดว่าผัวมันรักเมียจะตาย แต่หารู้ไม่ ไอ้โอรักเมียก็จริง แต่มันรักตัวเองมากกว่า ไอ้โอเป็นคนที่ชอบเครื่องเสียงหนักหนา ชนิดที่ว่ามีเงินเมื่อไหร่ ลำโพงซับเบสไฟวิ่งต้องมาให้ครบ แล้วไอ้โอก็มีวิธีการจัดการเงินอย่างแนบเนียนและก็ภูมิใจในตัวเองเสมอ ได้เงินเดือนมาหมื่นหนึ่งเอาไปเลยจ้าเมียจ๋าหกพัน ไอ้โอพูดพลางยื่นเงินให้ไก่น้อยอย่างองอาจ อีกสี่พันโอเก็บไว้เผื่อฉุกเฉินเผื่อซื้อลำโพงใหม่ แน่นอนคำว่าฉุกเฉินของไอโอก็คือลำโพงแตกไฟ แอล อี ดี ขาดหรือเจอสาย อาร์ ซี เอ รุ่นใหม่ ไก่น้อยรับเงินมาและยิ้มแห้งๆ เธอคิดถึงค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารค่าหนี้บัตรเครดิตก็ทะลุไปเกือบหมื่นแล้ว ไหนจะค่างวดรถยนต์อีก แต่ก็ไม่อยากให้ผัวรู้ กลัวผัวเครียด กลัวผัวเสียใจ เธอจึงเอาเวลาว่างมาทำขนมขายไปส่งที่ตลาดในตอนเช้า และขายของออนไลน์ในตอนกลางคืน กว่าจะได้นอนก็ตีหนึ่งตีสองทุกคืน วันหนึ่งไอโอเอารถไปอวดเพื่อนที่งานโชว์เครื่องเสียง ดูนี่ดิ ลำโพงตัวใหม่เบสแน่นสะใจ เมียกูโคตรโชคดีเลย มีผัวหาเงินเก่ง ให้เงินไม่เคยขาดแบบกูเนี่ย ทุกคนยกนิ้วให้ไอโอ บางคนก็อิจฉา บางคนก็บอกว่าไอโอแม่งเทพว่ะ ไอโอดีใจในคำยกยอปอปั้นพวกนั้นอย่างมีความสุข คืนนั้นไก่น้อยกลับบ้านมานอนซมด้วยพิษไข้ แต่ไอโอก็ยังนั่งฟังเพลง อี ดี เอ็ม จากลำโพงตัวใหม่ในรถที่จอดหน้าบ้านพร้อมจิบเบียร์เย็นๆ พอมันเข้าไปในบ้านก็เจอกระดาษแผ่นหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ ที่รักจ๋า ถ้าพรุ่งนี้ตื่นมาแล้วไม่เห็นหน้าฉัน อย่าตกใจนะ ฉันไม่ได้หนีไปไหน แค่ร่างกายมันล้า ใจมันเหนื่อย เงินหกพันมันไม่พอเลี้ยงทั้งบ้าน แต่ฉันก็ไม่เคยบ่น เพราะไม่อยากให้คุณเป็นทุกข์ ขอบคุณที่รักฉัน ถึงคุณจะให้ฉันแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ฉันให้คุณหมดทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอมา ไอโออ่านจบน้ำตาคลอรีบเข้าไปดูภรรยาและนำตัวส่งโรงพยาบาล นี่คงเป็นครั้งแรกที่เขาหยุดจิบเบียร์ หยุดเปิดเพลง และหยุดนอนอยู่ในรถ เขานั่งอยู่ข้างเตียงจับมือน้อยๆของเมียที่นอนซมอยู่บนเตียงแล้วพูดเบาๆว่า ผมผิดเอง ผมเห็นแก่ตัวเกินไป จากนั้นพยาบาลได้แจ้งค่ารักษาพยาบาลไก่น้อย มันต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาล สองหมื่น บาท แต่มันไม่มีเงินสำรองเลยที่จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลเมีย มันจำใจต้องถอดเครื่องเสียงรถทุกชิ้นในรถของมัน เพื่อนำเงินไปรักษาพยาบาลไก่น้อย แต่มันขายได้เงินเพียง ห้าพัน บาท มันจำได้ว่ามันติดเครื่องเสียงไปกว่าครึ่งแสน ตอนนี้มันเพิ่งเข้าใจว่าสิ่งที่มันทำและทุ่มเทมาอย่างภาคภูมิใจ มันช่างไร้ประโยชน์มันไม่สามารถช่วยอะไรมันได้เลยในยามที่มันเดือดร้อน สุดท้ายมันก็ต้องไปกู้เงินนอกระบบดอกร้อยละยี่สิบบาทเพื่อมารักษาเมียของมัน หลังจากไก่น้อยออกจากโรงพยาบาล ไอโอก็เริ่มเปลี่ยนไป มันเริ่มทำบัญชี และให้เงินเมียทุกบาท กว่าไอโอจะรู้ตัวก็เกือบสายเกินไป ไอโอรู้สึกดีใจที่เมียยังเลือกที่จะอยู่กับมัน เพราะเธอให้มันไปแล้วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อคิดของเรื่องนี้คือ บางทีคำว่าให้เยอะแล้วของคุณอาจไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย อย่ามองแต่สิ่งที่คุณให้ จงมองในสิ่งที่ขาด อย่าเห็นแต่ความสุขของตัวเอง ให้เห็นความสุขของคนที่อยู่ข้างคุณด้วย เพราะบางทีคุณอาจไม่มีโอกาสให้แก้ตัวก็ได้ เพราะไม่มีใครสามารถรอให้คุณปรับตัวได้เสมอไป